ตารางคะแนน สาวไทย หลังจบรอบแรกศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2025 เปิดฉากอย่างเป็นทางการ โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย เจ้าภาพที่เป็นทีมวางในกลุ่ม A ถูกจับสลากให้อยู่ร่วมกับทีมแกร่งอย่างเนเธอร์แลนด์ สวีเดน และอียิปต์3ชาติยักษ์ใหญ่วงการลูกยางซึ่งหลังจบการแข่งขันครบทั้ง 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมสาวไทย จบอันดับ 2 ของกลุ่ม A ด้วยผลงานชนะ 2 แพ้ 1 นัดมี 7 คะแนนตามหลังเนเธอร์แลนด์ที่ชนะ 3 นัดคว้าแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยกันทั้งคู่ ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 กลุ่ม A อันดับ 1 เนเธอร์แลนด์ชนะ 3 แพ้ 0 นัด 7 คะแนน อันดับ 2 ไทยชนะ 2 แพ้ 1 นัด 7 คะแนน อันดับ 3 สวีเดนชนะ 1 แพ้ 2 นัด 4 คะแนน อันดับ 4 อียิปต์ชนะ 0 แพ้ 3 นัด 0 คะแนน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 จะคัดเอาอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ 3-4 จะตกรอบ